ปุณยิ้มหน่อย วันที่ 1 มกราคม 2565 วันเริ่มปีใหม่ ปุณย่างอายุเพศอะไรกันเนี่ยเนาะ ถ้านับตามปีพ.ศ. เนาะ ย่าง 6 ขวบแล้วเนี่ย
ไปโรงเรียนห้อง ไม่ได้ไปห้องอะปุณนี่
ได้ 4 วันละ เดือนหน้าวันจันทร์ไปตรวจโควิด
ไอ้ปุณไม่ยิ้ม
จักยาวอ่ะ
ม่วนเลยอะปุณนะ ปุณไปโรงเรียนม่วนอะปุณ ปัดคนเดียวก็ให้เนาะ ไอ้ปุณเฮียนกับครูหยังไอ้ปุณ ครูอ้าย จื้อครูหยัง ฮะ ไอ้ปุณ ครูอ้ายจื้อครูหยังครับ มองกล้องหน่อย ยิ้มหน่อย นี่ ยิ้มจ่างแล้วเนาะ โอ้ ถ้าลูกสันมาเนี่ย มากินอย่างอี้นี่ อ๋อ กิน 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 ดู
ไม่กินข้าวเย็นเมื่อวานอะ กินขนม
อร่อยไหมครับ อร่อยก่อ
อร่อย
ลำก่อ
ลำ
อ้าว กินข้าวกัน 9 โมง
ปานั่ง ปานั่ง พ่อถ่ายรูปอยู่ ปานั่ง นั่ง ถ่ายปานั่ง บ่ได้เข้ากล้องนะ นี่ แล้วยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม Good job Good job
อันนี้เด็กโต อันนี้เด็กน้อย
โรงแรมน้อยบ้านเฮา แนวหลวงตึงออก
ยิ้ม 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 เออ ยิ้มหล่อแล้วลูก แต่ก่อนยิ้มจีจ่าเนาะ ดอก ขอลิงน้อยดอก ลิงน้อย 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 หันหน้ามาหน่อย น่า ยิ้มจ่างนำเดี๋ยวนี้ ได้ ได้ ได้
มันหนักเกินนะพ่อ ฉันปิดไม่ได้นะ
ปูนมาเอาเลยครับเอาไว้ที่เดิมไว้ที่เดิม อันนี้ไม้ของพระอย่า ไม้ของพระอย่า ไม้ของพระน่ะตีแค่นั้นน่ะไม้ตีอยู่ที่นั่นน่ะ
ติ้งตอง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 ติ้ง
ติ้งตองติ้งตอง
วิ่งวิ่ง
นี่
วิ่ง
พระครูบาพระครูบา ครับ
น่าจะตีค้อนได้ไหม
ได้เอาตีค้อน
ใส่เบอร์ได้
มาเดี๋ยวพ่อใส่ให้เดี๋ยวพ่อใส่ให้
เจอ พ่อใส่ให้คุณให้ไหม
ครับ ครับ เดี๋ยวพ่อใส่ให้ ครับ
วัดหนึ่งสูง ใส่อยู่ในนี้ทำไมอ่ะ
ใช่มันอยู่ในนี้
ทำไมพ่อตรงนี้ได้หรอ
อันนั้นมันใหญ่อันนั้นมันใหญ่ อันนั้นมันใหญ่
มันใหญ่ทำไมนะ
มันใหญ่อันนั้นมันใหญ่
ทำไมมัน นี่ได้ก่อนนี่
อันนี้ได้นี่นี่ได้นี่ ปูนมาโยกปูนมาโยกตีเอา มาโยกครับตีเอา มาโยกมาโยกไอ้ปูนมาโยก
ถ้าโยกมัน
มาโยกมันจะตกใส่ตีน
จะ ใส่ โยกนะ อะไรใหญ่ไม่ได้ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ เป็นดิ้นใหญ่ๆก็ ดิ้นน้อยๆก็
พอละปูนมาโยก ไม่โยก
พ่อทำไมข้อนี้มันใหญ่ก่อนนะ
โอ้ยขี่ไม่ได้มันของ ขี่ไม่ได้
มันของไผ่นะ
ของวัดท่านแม่มาแล้วนะ
แม่ ปุนกำลังตีละครั้งอยู่นะ ฟังได้ก็
ฮะ
โทรมาได้เหรอ
ยัง
ขึ้นนี่ก็ได้ไหมไปดูสิ
ฮะ ไหน
ขึ้นไปกันไหม
ไปเลยไปเลยไปเลยไอ้ปุนไป
พ่อไป
ขึ้นไปไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
พ่อก็ไปนะ
ครับ
พ่อไปไหมพ่อ
ไปสิไปสิไปสิ
มันขึ้นไปเที่ยว
ไปขึ้นไป
มันปูนมันอย่าง
ปุนขึ้นไป ปุนบนอยู่ขึ้น
มันอย่าง โดด โดดพ่อมาขึ้นกันไหม โดด
เทวดาไหว้เนาะ
ยังจีบู ทำไมพ่อหนูขึ้น มันกูด
เขาปาดในนี่ดอก
ทำไมพ่อหนูขึ้นทำไมอ่ะ พ่อ
ฮะ
ทำไมพ่อหนู บนนั่นเหรอ
บนปีนอนนี่มัน
เนี่ยอย่าง
มีโต๊ะโต
มันตกตัวทำไมอ่ะ เรื่องนี้ไม่เท่ากันเลย
โบจกปากบน ไม่เอานะเชื้อโรคนะ
พ่อขึ้นชั้นล่างได้ไหม
ชั้นล่างได้ชั้นล่างได้ครับ
ชั้นบนมันอย่าง
ชั้นบนขึ้นไม่ได้
ชั้นบนมัน
จ้าไปเลยไปเลยปั่นไปเลยค่ะปั่นไปเลย
แม่วิ่งกันได้
แม่ใหม่
เหนื่อยแม่
ให้อ้ายไปก่อนให้อ้ายไปก่อน
วิ่ง
ให้อ้ายลงให้อ้ายไป
ถ่ายรูปอยู่เหรอ แม่วิ่งกันไหม
ถ่ายรูปแล้วสมบอยนี่ไงสมบอยสมบอยถ่ายรูปโอ้
โอ้
เอา จน มาละนี่ปัดกันมาละนี่ ไป
ปั้นกันไหม
รถไฟไทยโลเออ
ทำไมดิ รถติด
ส้มปล่อยถ่ายรูป <laughs> ส้มปล่อยชอบถ่ายรูปดูส้มปล่อยสวยเนาะ
ยืนเลยอ่ะ
ส้มปล่อยให้พี่ไปก่อนไปส้มปล่อยให้พี่ไปก่อนนะ ให้พี่ไปก่อนนะถ่ายรูปส้มปล่อยนะ นี่ยิ้มนะคะยิ้ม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 อ๋อน่ารักอ่ะ <laughs> โอเค ได้แล้วได้แล้วได้แล้วไปเลยปั่นจักรยานเลย ไปเลยครับไปได้เลย
ปลาดำเน้นแรกแล้วเนาะ
โอ้เก่งเนอะบัตรเนาะ
เอ๊ะ
แบบเพิ่ง6 ขวบแล้วก็ซื้อ
นี่มัน ยาวกว่าขาพี่ตะวันอย่างเนี้ย
ปั่นได้เก่งเนาะ
เปลี่ยนเถอะ
ไม่วิ่งกันไหมแม่
เลยไปเลยค่ะอ๋อรองเท้า
อยากลองขี่อ่ะ บัด
นี่บัตร
จักรยานน้อย จักรยานน้อยไปเลย
จักรยานน้อย
ไป
แค่ไปหดน้ำให้หมอ
ไป นะ
มันก็เลย
เบาๆเบาๆ
บัดมาวิ่งกันไหม
ปลาอัดบุญวิ่งเลย ระวังเต้าหัว
เฮ้ย
โอ้โดนไอ้ฮะขอโทษไอ้บ้าง โอ้ปัดไปสิ
เราลองวิ่งแทนสิ ว่าใครจะเร็วกว่า
คุณนำหน้าน้องคุณนำหน้าน้อง
ลูกโก้อันของอัน ของไอ้เดี๋ยว ลูกมันอ่ะไอ้ที่อะไรอ่ะมีเลยอีนี่ คนเดียวเนี่ยคนอื่นกี่นี่เสื้อมันใส่ขาวแล้วเหรอนะเออแสดงว่า รถกันดังอย่างเดียวอ่ะ ใจฮักมาฮักอีก ซื้ออย่างเดียว เอาละว่าเดี๋ยวเปิ้ลปักมานะมันเปิ้ลปักอะไรออกมา มันลูกตะเคียนผมว่ะขี่รถเครื่องมามาเลื่อนท้าย
ไหนฟังขยะหรอ
เอาปูนดอกปูนปูนยิ้มปูนยิ้มไอ้ ดอกไอ้ปูน
พ่อ ก็เป็นรูปภาพไหม
รูปภาพรูปภาพ
ก็เป็นภาพเหมือน เป็นมือหนุ่ม
ไหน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 เอาโดนหนมโน เอามือลงเอามือลงนะ ถ่ายรูปหน่อยนี่ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยนี่เอาเก่งเก่งค่ะเนี่ย ไปเลยไปเลยปั่นไปเลยค่ะปั่นไปเลย ปั่นไปเลย ไป